อ่ะโอเค ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ เช่นเคยนะครับ อยู่กับผมโบ้ช่วงล่างนะครับ วันนี้ก็ได้รับของจากพี่นะครับ พี่ชายที่แสนดีมากๆเลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรนะครับ และเป็นของที่ชอบมากด้วยนะครับ มาแกะก่อนนะ อันนี้ขออนุญาตเปิดด้านหลังนะ เพิ่งมาถึงหมาดๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะถ่ายคลิปลงไว้ให้ แกเห็นด้วยนะครับ ว่าได้รับของแล้วอะไรแล้วนะ ไฟนี่ก็ขยันดับจริงๆนะ อันนี้ก็ค่ำแล้วนะประมาณเกือบ6 โมงแล้วแหละมาแล้วนี่ เรียบร้อยนะครับพออย่างดีนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องห่ออย่างนี้แหละ งั้นเดี๋ยว แตก เดี๋ยวหัก นะครับ จะทำคลิปขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ชายที่แสนดีมากๆเลย โอ้ยมือสั่นมือสั่น โอ้ยมือสั่นนี่ อันนี้ก็เป็น พระนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นงาน อะไรเนี่ย หนึ่งนะ ที่ระลึกงานเททองหล่อนะครับโอ้เป็นบุญมากเลย พระ ประธานและทอดกฐินนะครับ พระสมเด็จนะครับ สมเด็จ แต่รู้ใจนะรู้ใจคนชอบนะครับจังหวัดอุทัยนะครับ จากอุทัยนะจากอุทัยเลยนะครับ ก็ คนมันชอบนะ ส่งมาให้2 องค์นะครับ ก็จะมี อันนี้น่าจะเป็น หลวงพ่อที่อยู่ทางนั้นแหละ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะเลี่ยมไว้นะครับ อันนี้แจกทานด้วยแจกทานด้วยนะครับบุญแจกทานสวยนะครับ สวย สวยกริบเลยไงต้องขอบคุณพี่ชายมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นพระสมเด็จเหมือนทรงแบบคล้ายๆไพลีพินาศนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นพระสมเด็จยานทโนนะครับ เป็นพิมพ์ เขาก็คล้ายๆทรง อะไรนะไพลีพินาศแต่ไม่ใช่นะครับ ก็สวยสดงดงามนะครับเป็นพระ ใหม่แต่ยังไงก็ต้องเป็นพระอยู่ดีเป็นพระเป็นของสะสมนะครับเล็กๆน้อยๆสององค์ขอบคุณมากพี่ชาย นะครับ ของฝากจากอุทัยธานี นะครับ นี่ เดี๋ยวถ้ามีของที่สุรินทร์บ้างเดี๋ยวถ้ามีผมมีเยอะๆหน่อยนะจะไม่ใช่มีองค์เดียวแล้ว อันนี้ผมอาจจะส่งให้ไม่ได้ <laughs> มีเก็บไว้บ้างอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ขอบคุณมากนะขอบคุณมากขอบคุณมากโอเคจบอันนี้ทำคลิปขอบคุณนะครับทำคลิปขอบคุณเขาขอบคุณมากครับ